Coffee Break นะครับ ร้านนี้ รสชาติกาแฟก็งั้นๆนะฮะ แต่ว่าวิวนี่หลักล้านนะฮะ ดูวิวดิ เห็นปะ นะครับ ถ้าคุณมาที่นี่นะครับ กิจกรรมอีกอย่างหนึ่งที่พลาดไม่ได้ก็คือ การพายเรือในทะเลสาบนะฮะ และนี่ก็คือทะเลสาบไวเชนเซนะครับ ก็เป็นทะเลสาบที่สวยงามมากเลยนะฮะ ล้อมรอบไปด้วยภูเขาจากเทือกเขาแอลป์นะครับ วันนี้เราก็โชคดีกับสภาพอากาศอีกแล้ว ตอนแรกคิดว่าน่าจะมืดๆครึ้มๆ แต่ว่าพอแดดออกเราก็รีบมากันเลยนะฮะนะครับ ตอนนี้เราก็จะมาขับรถทัวร์กันนะครับ ทางนี้ก็จะเป็นทางแบบว่า private ด้วยนะครับ ก็เราก็ต้องจ่ายตังค์สำหรับที่จะขับรถไปในทางนี้นะฮะ ครับ เขาบอกว่าถนนเส้นนี้นะฮะ
It's an original.
ก็ บรรยากาศเหมือนในแคนาดา right?
Little Canada, they call it.
Little Canada.
Hallo.
Hello.
Danke.
Danke. ห้ายูโรนะครับ Going back.
Don't know. I don't think so.
ไปอย่างเดียวห้ายูโร
We'll see. I hope it's worth it.
We will see. เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะสวยขนาดไหนนะฮะ Little Canada.
นี่นะครับ ข้างหลังนี่ก็จะเป็นที่ไว้แข่งสกีนะครับ เวลาช่วงหน้าหนาวนะฮะ ที่นี่ก็เอาไว้จัดโอลิมปิกด้วยนะครับ นี่นะครับ สนามกีฬา เป็นสนามสกีนะฮะ นี่ครับเป็นเนิน ผมก็เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกนะฮะ <laughs>
But of course, in winter, that's all covered in snow, of course.
อืม
Cold, snowy. And then they are.
นึกภาพไม่ออกว่าเวลาตอน <laughs> มีหิมะเยอะๆแล้วมันจะเป็นไง ทุกคงจะขาวไปหมดเงี้ยเนาะ
So you see, these are two pieces, like from the very top,
อ่า yeah
they go, and then you see the little step, and then they fly this here. So they're not sliding down this big one, they really fly.
อ่า
fünfunddreißig Komma fünf Metern. Auf geht's, Richard Freitag.
Ähnliche Bedingungen.
Und der geht durch, der geht gut nach unten, aber es wird nicht fürs Doch reichen.
Komm! Aber es reicht nicht für Stoch, nein.
โอเค เช้านี้นะครับ เราก็ทำการเช็คเอาท์ออกจากแคมป์เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เราก็ขับรถมาประมาณ สี่สิบ นาทีนะครับ ก็จะมาถึงที่นี่นะฮะ หมู่บ้าน Garmisch Partenkirchen <laughs> เพื่อที่จะมาเดินหุบเขานะครับ เราจะเดินเข้าไปในหุบเขา ชื่อว่า Partnachklamm
Leider nein, schon zwei Wochen. Okay. Dann zwei Tickets bitte, zwei Erwachsene.
ครับ ตอนนี้เราก็เดินออกมาแล้วนะฮะ มันสุดยอดมากเลยนะครับ <laughs> เห็นแบบก้อนหินก้อนใหญ่ๆ มีน้ำตก มีแบบ น้ำไหลมาจากภูเขาอะไรเงี้ย อ๋อ
สุดยอดสุดยอด
Amazing
<laughs> It is, huh?
ใช่ ก็ถ้าเป็นช่วงปกตินะครับ เราก็สามารถเดินย้อนกลับไปทางเดิมได้นะครับ แต่ว่าช่วงโคโรนานะครับ ก็ต้องเดินไปทางอื่นนะครับ ซึ่งก็ค่อนข้างไกลกว่าตอนที่เรามานะครับ ตรงนี้ก็มีร้านอาหารด้วยนะฮะ เป็นร้านอาหาร ใจกลางหุบเขานะฮะ <laughs> I don't know there is a restaurant here.
Yeah.
Look.
What is it?
I don't know the name.
Kaiserschmarrn.
Never eat before. นี่คือแพนเค้กนะครับ แพนเค้กของทางใต้นะฮะเขาจะสับสับสับ <laughs> ใส่น้ำตาลแล้วก็ อันนี้ก็คือ apple jam. How to eat it?
Through your nose.
This อืม Hot.
Good.
Good.
Okay.
ฮ่าฮ่า
Wow. Can even invite a guest. So nice, the balcony.
Very nice.
Wow.